อืมมันนี่เลยเราเนี่ย
ขา
นี่
เพลงกล่อม
ทำไมพูดแบบนั้นล่ะลูกมีอย่างที่ไหนดวงจันทร์มันจะหล่นมาจากท้องฟ้าน่ะ เฮ้ย ไปแม่ไม่ทันแล้ว
แล้วเมื่อไหร่เราจะได้ไปร้องคาราโอเกะล่ะคะ
พรุ่งนี้เย็นโอเค
นี่จะ พรุ่งนี้เย็นได้ยังไงล่ะแม่ พรุ่งนี้เย็นไม่ได้หรอกเออเอาเป็นอาทิตย์หน้าแล้วกันนะลูกนะเอ้ย ใครโทรมาตอนนี้เนี่ย
เอาตายที่ทำงานหรือเปล่า
วาย ไปต้องไปแล้วลูกนะเดี๋ยวไม่ทันงานเดี๋ยวพ่อโดนไล่ออกไปแม่เร็วต้องไปหาดาวดวงใหม่สตาร์ไอดอลรู้ไหมไปเร็ว
พ่อแม่อาจจะกลับบ้านดึกนะลูกอ่ะอันนี้ค่าเรียนพิเศษเอาให้ครูพรุ่งนี้นะแล้วก็รีบเข้านอนนะ
แล้วใครจะร้องเพลงให้หนูฟัง
เออ เอางี้ลูกเอางี้ เอาเงินนี้นะลูกไว้สั่งพิซซ่ามากินแก้เหงา
พ่ออย่าฟุ่มเฟือยไม่เอาแล้วไหนไหนจะลูกแล้วแม่จะโทรมาเช็คนะหนูเล็ก
ไหนค่ะ
ไหนค่ะ อาทิตย์เนี้ย แย่กว่าอาทิตย์ก่อนอีก ใครจะร้องเพลงกล่อมหนูสู่นิทราจะได้ฝันถึงฟากฟ้ากว้างไกล นอนนับดาวที่พรางพราวใช้ ไหล อยากมีใคร ร้องเพลงให้ฟัง เหมือนที่ปู่เคยร้องกล่อมหนูใหม่อีกครั้ง ร้องเพลงจันเจ้าให้หนูฟัง
หนูน้อย ฟังนะ สมัยเนี้ย ไม่ไม่มีใครมีเวลามาดูแลลูกๆตาดำๆแบบพวกเราหรอก แต่ต้องจำไว้ ต้องไม่ท้อแท้ เราดูแลกันเองได้เข้าใจไหม
ถ้าอย่างนั้น ร้องเพลงกล่อมนอนหน่อยนะ
เพลงกล่อมนอน น้อยแป๊บนึงนะ อ่ะเอานี้ไปฟังแล้วกันนะแต่เดี๋ยวฟังพี่ก่อนเมื่อกี้พี่เห็นดวงจันทร์จริงๆนะอยู่ๆมันก็หายไปอะตกลงมาจากท้องฟ้าจริงๆพี่ว่ามันต้องเกิดอะไรขึ้นแน่ๆเออเดี๋ยวพี่จะโทรบอกสถานีวิทยุพี่ว่าคนต้องเห็นเป็นร้อยแน่ๆ
แต่ว่าแม่ห้ามโทรไง
แม่ไม่รู้หรอกนะ
พี่หนูเล็ก พี่อาจจะฝันไปก็ได้นะ บ้านเราเคยเห็นดวงจันทร์ดวงใหญ่ๆที่ไหน
แต่วันนี้พี่เห็นแล้วมันก็หายไปแล้วด้วยอ่ะ น้อยไปเปิดวิทยุฟังเลยเร็วๆ
พี่ไม่ได้ฝันไปจริงๆด้วย
ใช่พี่ไม่ได้ฝันไป
ไอ้งั้นเอาโทรศัพท์มา
ปอยพี่จะโทรพี่เป็นคนเห็นก่อนหยุด
หนูขอโท ร
ฮัลโหลสวัสดีค่ะแม่แม่แม่ลองเปิดวิทยุฟังนะคะเป็นเรื่องที่ลูกบอกนะคะเรื่องดวงจันทร์นะแม่จริงๆโทร วางไปแล้ว
คุณแม่
จบกันพอสอร้อยก็ไม่ว่างอ่ะอดเลยอะไรอะไรก็จะให้นอนให้นอน โห คนก็ออกมาเคาะกระป๋องกันอย่างเงี้ยใครจะไปนอนได้ละโอ้ย น้อยจะทำอะไร
จะ จะจะดูข่าวเรื่องดวงจันทร์ในโทรทัศน์
เฮ้ยทำไมเป็นเงี้ย
สาม
ปิดเลยน่ารำคาญ
ห้า
เปิดวิทยุฟังก็ได้ เฮ้ย
อ้าว
โหยเดี๋ยวพี่โทรบอกแม่ก่อนนะ
เออ
โทรศัพท์บ้านก็เสีย
เสีย
โทรศัพท์โทรศัพท์มือถือ
แล้ว
น้อยโทรศัพท์มือถือพี่ก็เสีย พี่ว่านะมันต้องเกิดอะไรขึ้นแน่ๆโทรทัศน์วิทยุโทรศัพท์โทรศัพท์มือถือพี่อีกอะ
เกมอะเกมหนูก็เสียเนี่ยดูสิเกมเกมหนูเพิ่งซื้อมานะ
เกม โทรศัพท์โทรศัพท์พี่สำคัญกว่าพี่ว่านะมันต้องเฮ้ยอะไรอะไรอะไม่
เฮ้ยอะไรอะ